สวัสดีทุกๆคนและขอต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Vazup นะครับช่องที่พวกเรานั้นจะพูดคุยกันทุกๆอย่างเกี่ยวกับหนังครับในวันนี้ครับเราอยากจะพาทุกๆคนนั้นไปทำความรู้จักกับจักรพรรดิมังกรแห่ง The Mummy 3 กันครับ หนึ่งในมัมมี่ที่พวกเราอยากจะพาเพื่อนๆทุกๆคนนะครับไปทำความรู้จักกัน ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับเราได้พาทุกคนไปทำความรู้จักไปแล้วกับเรื่องราวของมัมมี่ไม่ว่าจะเป็นภาคไหนๆทั้ง Imhotep และก็อัมมาเนตทว่ายังมีอีกหนึ่งครับหนึ่งเดียวที่แตกต่างเขาไม่เหมือนกับมัมมี่คนอื่นๆหรอกครับที่ผู้คนเหล่านั้นจะถูกจับและถูกทำเป็นมัมมี่ทว่าเขาผู้นั้นกลายเป็นมัมมี่เพราะต้องคำสาปครับก่อนที่พวกเรานะครับจะพูดคุยกันถึงเรื่องราวของตัวละครนี้นะครับผมต้องบอกก่อนนะครับว่าผมจะพูดถึงตัวละครตัวนี้เท่านั้นครับจะไม่พูดถึงตัวละครอื่นๆในส่วนของตัวละครว่ากำลังทำอะไรอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมจะเจาะไปที่ตัวละครตัวนี้เท่านั้นต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ มัมมี่ที่เรานะครับจะพูดกันในวันนี้เขาคือจักรพรรดิมังกรครับตัดเดิมแล้วนะครับเขามีชื่อว่าจักรพรรดิฮั่นครับผู้ซึ่งมาจากราชวงศ์ฉิน และเขาเป็นจักรพรรดิที่ขึ้นชื่อว่าโหดเหี้ยมที่สุดแห่งยุคอีกด้วยครับในยุคบรรพกาลนั้นครับมีการต่อสู้มากมายมีการโค่นล้มราชวงศ์นับไม่ถ้วนแต่กลับมีอีกหนึ่งคนครับที่ยืนหยัดทะเยอทะยานขึ้นเป็นใหญ่เขาก็คือจักรพรรดิฮั่นผู้นี้นี่แหละครับหลายต่อหลายครั้งครับที่เขานั้นพยายามถูกลอบสังหารไม่ว่าจะกี่ครั้งต่อกี่ครั้ง ก็ไม่มีผู้ใดสามารถเอาห่วงเขาไปได้เลย แม้กระทั่งในยามที่เขาหลับไหลก็ตาม จึงไม่แปลกหรอกครับที่ในท้ายที่สุดนั้นโลกก็แทบจะอยู่ใต้เท้าของเขาครับหลังจากการพิชิตมาได้สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอีกหนึ่งผลงานที่เขาพึงพอใจเป็นอย่างมากที่สุดก็คือการนำเชลยศึกมากมายมาสร้างกำแพงเมืองจีนและมันผู้ใดที่ตายระหว่างการทำกำแพงนั้นละก็เขาจะสั่งให้ฝังมันผู้นั้นไปพร้อมกับกำแพง และเพื่อหวังที่จะครอบครองทุกแคว้นจักรพรรดิจึงเริ่มสนใจในการใช้พลังแห่งธาตุไม่ว่าจะเป็นดินน้ำลมไฟแต่ไม่ว่าจะทางไหนๆครับตัวของเขานั้นกลับพบว่าแม้จะครอบครองและพิชิตอาณาจักรราชวงศ์มากมายทุกคนอยู่ใต้อาณัติของเขาทว่าเขากลับไม่มีชัยเหนือกาลเวลาและความตายได้เลยนั่นจึงทำให้เขาเริ่มหาวิธีและหาหนทางเพื่อสยบศัตรูด่านสุดท้ายของเขาซึ่งนั่นก็คือความตายเขาจึงส่งแม่ทัพคู่ใจของเขาที่มีชื่อว่าแม่ทัพหมิง ออกตามหาแม่มดผู้หนึ่งที่ว่ากันว่านางนั้นสามารถทำให้คนกลายเป็นอมตะได้ นางผู้นั้นมีชื่อว่าซือหยวนครับเมื่อพาตัวนางมาที่วังได้ทันทีแล้วล่ะก็ จักรพรรดิผู้นั้นเมื่อเห็นนางเขาพึงพอใจในตัวนางเป็นอย่างมากและบอกกับนายกองผู้ซึ่งเขานั้นไว้วางใจเป็นอย่างมากอย่างหมิงว่าเขานั้นพึงพอใจในตัวนางและนางผู้นั้นจะต้องเป็นของข้าแต่เพียงผู้เดียว หลังจากนั้นครับนางก็บอกทันทีครับว่าตัวของนางไม่สามารถทำให้ใครกลายเป็นอมตะได้ แต่ว่านางรู้วิธีที่จะหามันและทำให้เขานั้นกลายเป็นอมตะได้จักรพรรดิจึงมีรับสั่งว่าให้หมิงและซือหยวนนั้น ไปที่ถูเอ้อฟานเพื่อตามหาวิธีที่ทำให้เขากลายเป็นอมตะที่แห่งนั้นครับซือหยวนและหมิงนั้นพวกเขาก็ค้นพบวิธีที่จะทำให้จักรพรรดิเป็นอมตะแต่นอกจากนั้นพวกเขาก็ยังค้นพบอีกว่าทั้งสองคนต่างมีใจตกหลุมรักซึ่งกันและกัน และไม่นานพวกเขาทั้งสองคนกลายเป็นของกันและกันทว่าเรื่องราวนี้ไปถึงหูฮ่องเต้ครับและเขาเตรียมแผนรับมือในการที่เขาถูกทรยศในครั้งนี้แล้ว และหลังจากที่ซือหยวนกลับมาที่วังเขาสั่งให้ซือหยวนนั้นผู้ซึ่งไม่รู้ชะตากรรมของเธอทำให้เขานั้นกลายเป็นอมตะทันทีคำร่ายนั้นครับถูกร่ายโดยภาษาสันสกฤตซึ่งตัวของฮ่องเต้นั้นไม่รู้ความหมายโบราณนั้นครับทันทีที่เขาคิดว่าตัวของเขานั้นกลายเป็นอมตะแล้วเขาจึงพาซือหยวนไปพบกับชู้รักที่กำลังถูกแยกเป็นส่วนๆด้วยม้าที่แรกนั้นนะครับจักรพรรดิผู้นี้ให้ข้อเสนอกับซือหยวนครับว่าหากตัวของนางยอมเป็นฮองเฮาให้กับเขาแล้วล่ะก็เขาจะยอมปล่อยแม่ทัพหมิงไป แต่แน่นอนครับว่าตัวนางรู้ดีครับว่าฮองเต้ผู้นี้นั้นไม่รักษาสัจจะเป็นแน่ยังไงซะทุกอย่างก็เป็นเพียงแค่กลอุบายเท่านั้นแน่นอนครับว่าฮองเต้ผู้นั้นไม่รักษาสัตย์และเป็นจริงดังที่นางคิดเพราะสุดท้ายแล้วครับคนรักของนางก็ถูกแยกเป็นส่วนๆอย่างโหดเหี้ยมก่อนที่ไม่นานครับฮองเต้ ก็จะใช้กริชวิเศษที่เหน็บไว้ข้างตัวนั้นแทงเข้าไปที่ตัวนาง และหลังจากนั้นนางก็ทรุดตัวลงไปทันทีที่เขาคิดว่านางนั้นตายลงไปแล้วไม่นานครับคำสาปก็เริ่มทำงานฮ่องเต้เริ่มรู้ตัวแล้วครับว่าแท้ที่จริงแล้วมันคือคำสาปที่ทำให้ตัวของเขานั้น จะไม่มีวันตายแต่ทว่าต้องถูกจองจำในร่างของหุ่นดินเผาทั้งตัวของเขารวมไปถึงกองทัพต้องทุกข์ทรมานจะตายก็ตายไม่ได้จะอยู่ก็อยู่ไม่ได้หลังจากนั้นศพของเขานั้นก็ถูกฝังในสุสานจีนในร่างของหุ่นดินเผาครับแต่ทว่าในสุสานจีนแห่งนั้น กับวางเป็นอย่างดีเลยครับเปรียบเสมือนกับว่าเขาคือจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่แห่งยุคคนหนึ่งเลยและเป็นเช่นนั้นตลอดกาล อย่างที่เรารู้ครับวันนี้ไม่ใช่จุดจบของจักรพรรดิผู้นี้เพราะในปี 1800 ก็เริ่มมีคนออกตามหาสมบัติของเขาและหลุมฝังศพของเขาครับชายผู้นั้นก็คือโคลินเบมบิตครับแต่ในทีแรกครับมันล้มเหลวและแน่นอนครับว่าทำให้เขานั้นตายในที่สุดด้วยเช่นกัน ก่อนที่มันนะครับจะมาจบลงในปี 1947 ก็มีหนุ่มอีกคนหนึ่งครับหนุ่มผู้นั้นมีชื่อว่าอเล็กซ์โอคอนเนล เขาได้มาพบกับหลุมศพของจักรพรรดิที่ประเทศจีนนักขุดหลายคนที่เดินทางไปกับเขานั้นผู้คนส่วนใหญ่ต่างเสียชีวิตครับแต่แน่นอนครับว่าอเล็กซ์ได้พ่อของเขามาเต็มๆทำให้เขานั้นสามารถค้นพบจักรพรรดิผู้นี้ได้แม้ว่าในที่สุดเขาจะถูกบุคคลปริศนาคอยขัดขวางตลอดเวลาก่อนที่เขานั้นจะสามารถนำศพของจักรพรรดิผู้นี้นั้นกลับมาที่เซี่ยงไฮ้ได้ ทว่าไม่นานครับเขากลับพบว่าแท้ที่จริงแล้วมันเป็นแผนการของทหารนายพลหยางที่ตัวของเขานั้นต้องการจะปลุกจักรพรรดิมังกรขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ประเทศจีนกลับมายิ่งใหญ่และเรืองอำนาจอเล็กถูกหลอกใช้ครับโดยโรเจอร์วิลสันและที่สำคัญเลยครับจักรพรรดิจีนผู้นี้นั้นจะคืนชีพไม่ได้เลยหากขาดของวิเศษอีกหนึ่งอย่างครับซึ่งณตอนนั้นครับลิกและอีวีก็ถูกหลอกใช้มาเช่นกันครับและเขาก็เอามันมาด้วยสิ่งนั้นก็คือดวงตาแห่งแชงกิล่าครับและเป็นสิ่งที่ทำให้จักรพรรดิผู้นี้นั้นกลับมามีชีวิตได้อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าในดวงตาแห่งแชงกีล่านั้นมีน้ำยาอายุวัฒนะอยู่และมันจะสามารถทำให้จักรพรรดิมังกรผู้นั้นกลับมามีชีวิตได้เพียงชั่วคราวเท่านั้น แต่ เขาก็ไม่สามารถมีกายเนื้อได้ แน่นอนครับว่าถึงจะไม่มีกายเนื้อได้แต่เขาก็ไม่มีวันตาย และถึงแม้ว่าจะอยู่ในร่างของดินเผา เมื่อโดนยิงหรือโดนทำร้ายแล้วก็มันจะแตกครับแต่ยังไงซะมันก็จะสามารถฟื้นฟูกลับมาได้อีกครั้งหนึ่งอยู่ดีทว่ามันต้องแลกมาด้วยความเจ็บปวดอย่างทุกข์ทรมาน ทางเดียวครับที่เขาจะกลับมาฟื้นฟูพลังและอำนาจรวมไปถึงกายเนื้อได้อีกครั้งหนึ่งเขาต้องกลับไปที่ต้นกำเนิดบ่อน้ำอมฤตแห่งนี้ครับและทางเดียวที่เขาจะไปได้นั้นก็คือเขาต้องใช้ดวงตาแห่งแชงกิล่านี่แหละครับคอยนำทางเขา หลังจากนั้นครับเขาจึงฝ่าดวงกระสุนของเหล่าพวกลิกโอคอนเนลและครอบครัว ท้ายที่สุดจนเขาหนีออกมาได้อย่างเป็นอิสระแต่อย่างที่บอกไปครับเขาต้องไปที่แชงกีล่าเพื่อดื่มน้ำและอาบน้ำอมฤตการเดินทางของเขาครับมันก็ไม่ได้ง่ายได้เลยสักเท่าไหร่หรอกครับเพราะว่าเขานั้น ในระหว่างทางต้องคอยสู้แล้วก็คอยรับมือกับลิกพร้อมกับครอบครัวของเขา ซึ่งพวกริกเองก็พยายามขัดขวางเขาอย่างเต็มที่ จักรพรรดิมังกรครับค่อยๆฟื้นคืนพลังอำนาจและฤทธานุภาพของเขา เขาสามารถควบคุมสภาพอากาศได้ รวมไปถึงสามารถพ่นไฟได้ด้วยเช่นกัน นอกจากนั้นแล้วนะครับเขายังได้รับการช่วยเหลือจากนายพลหยางที่คอยเคลียร์ทางให้เขาอยู่ตลอดเวลา ทำให้ทุกอย่างนั้นไม่ค่อยยากเย็นสักเท่าไหร่หรอกครับถึงแม้ว่าพวกริกเองจะเกือบระเบิดเส้นทางที่ทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถไปต่อได้รวมไปถึงพวกเยติที่พยายามขัดขวางเขาด้วยเช่นกันแต่ยังไงซะครับจักรพรรดิฮั่นผู้นี้ก็สามารถเอาชนะได้อย่างง่ายดาย และในเวลาเดียวกันตัวของเขานั้นก็เกือบจะฆ่าลิกโอคอนเนลด้วยเช่นกัน ในท้ายที่สุดครับจักรพรรดิมังกรก็เดินทางจนมาถึงแช่งกีฬาและพบกับศัตรูเก่าของเขาอย่างซือหยวนซึ่งถ้าใครสงสัยว่าทำไมนางไม่ตายนั่นก็เป็นเพราะว่าตัวของนางนั้นค้นพบบ่อน้ำอมฤตแห่งนี้ครับ และหลังจากนั้นทั้งสองก็ได้กลับมาสู้กันอีกครั้งหนึ่งแน่นอนครับว่าด้วยพลังของจักรพรรดิมังกรนั้นไม่มีผู้ใดจะสามารถเอาชนะได้เลยไม่ว่าจะเป็นทั้งทางบุญและบูจริงๆแล้วนะครับจักรพรรดิมังกรเนี่ยเขานะครับมีกลศึกที่ค่อนข้างที่จะเก่งพอสมควรและแน่นอนครับว่าการต่อสู้ระยะประชิดไม่มีใครสามารถเอาชนะได้เลยยังไม่นับนะครับว่าพลังท่าต่างๆที่เขาร่ำเรียนมายิ่งทำให้เขานั้นน่าหวาดหวั่นครับท้ายที่สุดแล้วครับการเอาชนะมันไม่ยากเย็นเลยครับและหลังจากนั้นเขาก็สามารถที่จะลงไปอาบน้ำอมฤตอย่างง่ายดายเลยครับทำให้ณตอนนี้เขาสามารถคืนพลังของเขามาได้ทั้งหมดเขาขึ้นมาจากสระในร่างสมบูรณ์พร้อมกับแปลงกายเป็นมังกรสามหัวซึ่งมัน น่าสะพรึงกลัวเป็นอย่างมาก ก่อนที่เขาจะทำลายทุกสิ่งและมุ่งหน้าไปที่อาณาจักรของเขาเพื่อคืนชีพกองทัพของเขาขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง แน่นอนครับว่าที่แห่งนั้นในอีกไม่ช้ามันจะกลายเป็นสมรภูมิอีกครั้งหนึ่ง เมื่อเขานั้นถูกท้าทายโดยลิกโอคอนเนล กองทัพของเขานั้นห้ำหั่นกับลิกโอคอนเนลซึ่งในตอนนี้ตัวของลิกเองได้รับการช่วยเหลือจากซือหยวนครับตัวของซือหยวนนั้นได้เข้าสู้แบบตัวต่อตัวกับจักรพรรดิมังกรก่อนที่เธอจะยอมสละชีพและเอากริดวิเศษมาจากเอวของเขาซึ่งกริดนั้นครับคือกริดที่จะสามารถทำให้ล้างคำสาปได้แม้ว่าเธอจะเอากริดมาได้ครับแต่มันต้องแลกกับชีวิตของเธอ ซึ่งมันเป็นทางเดียวครับที่จะสามารถยับยั้งหายนะในครั้งนี้ได้และคนที่จะสามารถยับยั้งได้ณเวลานี้ก็คงมีเพียงแค่ลิกโอคอนเนลเท่านั้น ในท้ายที่สุดแล้วครับลิกก็ขอท้าทายในการสู้แบบตัวต่อตัวกับจักรพรรดิมังกร ซึ่งแน่นอนครับว่าจักรพรรดิมังกรไม่มีอะไรต้องเสียเลยครับ ตัวของเขานั้นเก่งรอบด้านอยู่แล้ว เขาสามารถที่จะสู้แบบแฟร์หรือไม่แฟร์ก็ยังได้ แต่เขาณเวลานี้ไม่รู้เลยครับว่าซือหยวนนั้นแอบขโมยกริชที่อยู่ข้างเอวของเขาไปแล้ว ในตอนแรกครับจักรพรรดิมังกรได้เปรียบอยู่หรอกครับ จนเตะลิกเข้ากับกำแพง ก่อนที่ริกนั้นจะเอากริชอันนั้นนะครับทะลวงทรวงอกของหัวใจเขาได้ ริกนะครับใช้วิธีที่แทงกริชครึ่งหนึ่งครับ และอีกครึ่งหนึ่งนะครับ ให้อเล็กเนี่ยแทงจากด้านหลัง เมื่อเล่มกริชทั้งสองนะครับมาเชื่อมต่อกันทำให้มันล้างคำสาปครับ และในท้ายที่สุดจักรพรรดิมังกรผู้นี้ก็สิ้นใจและพ่ายแพ้ในที่สุดครับ เป็นยังไงครับกับเรื่องราวของจักรพรรดิมังกรผู้นี้ เอาจริงๆเลยนะครับ ในมัมมี่ 3 เนี่ยผมดูน้อยมากเลยครับ นับครั้งได้เลยประมาณครั้ง 2 ครั้งเองครับ ถ้าเกิดว่าจะถามว่าใน Imhotep เนี่ยผมดูกี่รอบ โอ้โหนับไม่ถ้วนจริงนะฮะ แต่สำหรับมัมมี่ 3 เนี่ยน่าเสียดายตรงนึงนะ คือเขาเปลี่ยนนักแสดงครับ อีวี่เนี่ยไม่น่าเปลี่ยนเลยอ่ะ คนเดิมแบบดีที่สุดแล้ว เปลี่ยนอีวี่แล้วรสชาติมันหายไปเยอะเลยครับ ก็เลยดูน้อยลงนะฮะ แต่ถามว่าสนุกไหมก็ไม่แย่ครับ แต่ก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะฮะ แต่ไม่ว่ายังไงครับ เรื่องราวของจักรพรรดิมังกรเป็นไงบ้างครับ สนุกกันหรือเปล่าครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดซับกดระฆังเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ กดแชร์เพื่อให้เพื่อนๆทุกคนนะครับได้มาดูด้วยกัน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ